สวัสดีครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้ผมครูแบงค์คนไทยหัวใจลูกทุ่งนะครับ กับพาทุกท่านนะครับเนาะ สิมากันตากข้าวนะครับเนาะ นี่ซาข้าว ข้าวมาฮอดแล้ว เพิ่งเกี่ยวแล้วนะครับเนาะ กะเอาข้าวมาลงนะครับเนาะ เบิ่งบรรยากาศครับพี่น้อง มาเบิ่งตามบรรยากาศผม เขาว่าเขาดำ เขาก็สิดำข้าวลงลักษณะนี้นะพี่น้องเนาะ เบิ่ง นะพี่น้องเบิ่ง เขาเจ้าก็สิค่อยๆเทจังซี่นะครับพี่น้อง ค่อยเทแหละเพื่อที่สิซะข้าวกันนะ เดี๋ยวกับพี่น้องมาซอยซะข้าวตากข้าวนะครับเด้อ เนาะ ช่วงนี้แหละครับ พี่น้องกำลังเก็บเกี่ยวกันเนาะครับ มาซอยกัน ครับ มาเบิ่งบรรยากาศนะครับเนาะ ให้ภาพเบิ่งบรรยากาศคร่าวๆกันนะครับพี่น้อง นี่เขาก็สิค่อยๆเท ค่อยๆดำจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ นะครับ เขาก็สิค่อยเทลักษณะแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ นี่คือเป็นบรรยากาศนะครับเนาะ ถ้าพี่น้องชาวบ้านเขาก็ตากข้าวนะครับ อยู่เดิ่นสนามครับ หลายตอนนี้กำลังทยอยกันมานะครับ มาตากข้าวกันนะครับเนาะ กะแต่ละคนก็ต่างจับจองพื้นที่นะครับเนาะ วางผ้านะ นำสนามนะครับเนาะ อันนี้สนามนะครับ กะวางข้าวและตากข้าว ซะข้าวซอยกัน ตากข้าวนะครับเนาะพี่น้อง อ่ะ แล้วพี่น้องจังไดผมกะเดี๋ยวขออนุญาตสิไปเตรียมซะข้าวนำเขาก่อนครับเนาะพี่น้อง กะสิได้ซอยๆกัน ซอยกัน มื้อนี้กะสิพาพี่น้องนะครับ มาซอยกันตากข้าวนะครับเนาะ ซะข้าวตากข้าว ว่าข้าวเพิ่งเกี่ยวแล้วมาใหม่ๆ เขาเจ้าก็ใส่รถแล้วก็มาดำลงให้นะครับเนาะ มาดำให้กระจายซอยกันนะครับ ให้พี่ให้น้องก็มาซอยกันนะครับเนาะ มาซอยกันตากข้าวซะข้าวกันนะพี่น้อง นี่จะเป็นรถดำครับที่เขาดำนะครับพี่น้อง เบิ่งรถดำเขานี่ เขาสิดำข้าวแนวนี้นะครับเนาะ เบิ่งกันสิดำ จบๆ ลงนี่เนาะพี่น้องเนาะ นี่เพิ่นสาธิตให้เบิ่งวิธีการดำ นี่สาธิตให้เบิ่งนะครับเนาะ อ่ะ มาพี่น้องมาซะ ซะเขาก็ใส่มีเหล็กค่ะ มีแนวขาดซอยกันนะพี่เนาะ กะซอยกันซะไป ให้มันกระจายทั่วผ้าดางเยอะนะครับของเขาเนาะ เดี๋ยวจะคนอื่นเอิ้นว่าไปแล้วนะพี่น้อง แต่มาซอยกันซะให้มันทั่ว เพื่อที่ว่าจะให้ข้าวอ่ะ มันตากมันแห้งนะครับเนาะ ความชื้นจะได้บ่มีนะครับ ยามเอาไปขายไปหยังเลือกเก็บเกี่ยวในเทเหล้าใส่หยังมันก็จะได้บ่ชื้นบ่อับบ่เน่านะพี่น้อง มันก็อยู่ได้โดนนะ มาเบิ่งครับพี่น้อง เบิ่ง มาเบิ่ง ย่างตามมาพี่น้องนะ ย่างตามครับพี่น้อง ผู้ใดเนี่ย มาสร้างภาพย่างตามมาเลย ผู้ใดเนี่ย ย่างมาพี่น้อง มา มาตามมาพี่ เบิ่ง เบิ่ง มาเบิ่ง เบิ่งผู้ใดเนี่ย แป๊บนึง ผมวางขาดเข้าหนึ่งแล้วพี่น้อง แป๊บเดียวมา มา มา ตามผมมา ตามผมมา โอ้ นี่เนาะ
ไม่ใหญ่เสียไร
นี่สาวเสียไล่ก้อนนี่เลยทางนี้เนาะ พี่กันนะครับนี่เนาะ มันนะ สาวเสียไล่นะครับ อันนี้พนักงานครับ เจ้าหน้าที่ขับรถเฮาเนาะนี่เนาะเพิ่นเนาะ เบิ้งตานะครับ ตา บอกว่าเห็นกล้อง มีคนย่านกล้อง พอเห็นกล้อง มีคนย่านกล้อง <laughs> ยังยายเขียวกันนี่เนาะ เพิ่นก็ซอยกันเนาะ มาซอยกัน ไทพี่ไทน้องมาซอยกันได้ไหมครับ บรรยากาศการตากข้าวซาข้าวนะพี่น้อง มาซอยกันหลากหลายคนนะครับเนาะ ก็สิเป็นเดิ่นโรงเรียน เดิ่นสนามโรงเรียนนะครับเนาะ ยายสวยก็ซอยกันขันแข็งนะครับเนาะ เนี่ย โอ้ ผู้สาวงาม กลุ่มโรงเรียนนะครับเนาะ <laughs> เนาะ เบิ่งเพิ่นมาซอยกันนะ ไทพี่ไทน้องมาซอยกันหลายๆ คนนะครับเนาะ พู้นอยู่สนามก็มีนะครับพี่น้อง ทางสนาม ทางพุ้นอีกหลายครับ กำลังสิซอย กำลังยายผ้าเงื้อนะครับเนาะ ผ้าเขียวเพื่อปู แล้วก็สิตากข้าวนะครับเนาะ เดี๋ยวเขาก็สินอนเฝ้าได้ครับพี่น้อง มีเต็นท์มานอนเฝ้าข้าวในเมื่อคืนนะครับเนาะ ก็สิกางเต็นท์มานอนเฝ้าข้าวนำนะครับเนาะ นี่ก็สิเป็นบรรยากาศนะครับเนาะ มา นี่มีเบียบห้ามหม่องใด ห้ามหม่องใดมันหลายหลายพี่น้อง เพิ่นก็สิใส่จังซี่ครับ ใส่คุซอยให้มันยายหลายเนาะ มันถึงเนาะ ก็ใส่คุตักแล้วก็กระจายเพิ่มเติม สำหรับเครื่องมือบ่เพียงพอ เขาก็ซอยกันจังซี่นะครับ พี่น้องเห็นบ่ครับ นี่ยายเบียบมันก็เฮ็ดไปนะครับเนาะ นี่ก็เป็นบรรยากาศบางส่วนนะครับเนาะพี่น้อง ในการบรรยากาศการตากข้าวซาข้าวให้พี่น้องมาเบิ่งมาแยง มาพี่น้อง มาซอยกันเร็ว อันคือนี่ก็พลิกข้าวบ่ ตากข้าวนะครับ มา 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 มาพี่น้อง มาซอยกัน ปิ้นข้าวนำกันนะพี่น้องเด้อ มาเด้อ กะสีสิพี่น้องกะปิ้นไปเรื่อยๆ นะครับเนาะ อันฮอดแดดกับการจะน้อยกะปิ้นสลับทางสลับลายไปนะครับพี่น้อง กะมาเบิ่งนะครับเนาะ นี่กะมาซอยกันปิ้นนะครับเด้อ ผู้ใดว่างกะมาเด้อพี่น้องเด้อ ทางบ้าน อยู่โรงเรียนนี่แหละเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อ มาเด้อ